สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้จะมาทำแพทเทิร์นผ้าถุงสำเร็จ แบบจิตรลดาจ้ะ มาลงมือทำกันเลยจ้า ก่อนอื่นเพื่อนๆวัดริมกระดาษ โต๊ะกับกระดาษขาวเหมือนกันเพื่อนๆ เพื่อนๆวัดริมกระดาษเข้ามา หนึ่งไม้บรรทัด เอาไม้บรรทัดใหญ่นี่แหละจ้ะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีไม้บรรทัดใหญ่ก็กำหนด อยู่ที่ประมาณ2นิ้วหรือ2นิ้วครึ่งก็ได้ แล้วก็ตีเส้นตรง เท่ากับเพื่อนๆได้หนึ่งเส้นแล้วนะ เส้นตรง ใช้ไม้บรรทัดวัดจาก จุดเส้นเมื่อกี้เส้นเอวจ้ะเส้นเอว เอวเขียนเข้าไว้ จากเส้นเอวลงมาเป็น10 เซนจ้ะ เส้นสะโพกเล็กจ้ะเพื่อนๆ จากเส้นสะโพกเล็กลงมา ถึงสะโพกใหญ่ 11 เซนจ้ะ ฝั่งนี้เหมือนกัน 10 เซน 11 เซน สะโพกเล็ก สะโพกใหญ่ เพื่อนๆใช้เส้นตีอีกครั้งหนึ่ง นี่เลยจ้ะ เท่ากับได้3เส้นแล้ว เอวสะโพกเล็ก สะโพกเล็กก็คือ สำหรับเพื่อนๆมือใหม่ หัดเล่นหัดขับ หัดสร้าง ฟัง ไปกันช้าๆเรื่อยๆไม่ต้องรีบแต่เพื่อนๆคนไหนที่เป็นช่างอยู่แล้วก็ จุดพวกนี้ก็จะเป็นของ ง่ายๆชิวๆไปละ ก่อนอื่นก็เลยหาเลยก็คือเส้นเอวเส้น หน้าท้องหรือเส้นสะโพกเล็กเป็นเส้นเดียวกันก็มาถึงตรงสะโพกใหญ่ที่ใหญ่ที่สุดของรอบ สะโพกเราจ้ะทั้งหมดก็ได้1เส้น2เส้น3เส้น เพื่อนๆขออนุญาตหันกระดาษให้มันถนัด ทิศทาง ที่จะขีด กระดาษนี้เราพับไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วโดยการเอาสะโพกใหญ่ เส้นนี้ เส้นที่เป็นสะโพกใหญ่ มาตั้ง ผ้าผืนนี้รอบสะโพกอยู่ที่97เพื่อนๆ97หาร2เพื่อนๆลอง ตรงนี้อาจจะพูดแบบนี้แต่ว่าวิธีการทำเพื่อนๆก็ ถ้าฟังแล้วยังไม่เข้าใจหรือว่าฟังไม่ทันไม่ถนัดเพื่อนๆเอารอบสะโพกจริงที่วัดรอบสะโพกเป็นวงกลมของ รูปร่างของ ลูกค้า กบวง รอบวงกลมอ่ะ เพื่อนๆก็เอามาหาร2ได้เท่าไหร่ก็คือเนี่ยจ้ะเพื่อนๆไม้บรรทัดวางเลย ตรงนี้เราจะ คิดเป็นเซนนะจ๊ะเพื่อนๆ หลักเซนอยู่ตรงนี้จ้ะ อ๋อไม่ใช่ หนึ่ง ต้นไม้บรรทัดอยู่นี่ ตรงนี้ก็เท่ากับ49ที่เราหารครึ่งแล้ว49แล้วเราบวกไปอีก เราหารได้49เซนเราก็เพิ่มไปอีก 0.5 ก็ 49.5 เท่ากับรอบเนี้ย 49.5 ยังไงเพื่อนๆก็เอารอบสะโพกจริงของลูกค้ามาหารครึ่งแล้วก็บวกไปอีก 0.5 ตัวนี้ก็ 49.5 ขีดเลยจ้ะเพื่อนๆแบ่งครึ่งไปเลย24.7 แบ่งครึ่ง 24.7.8 เพราะว่ามันเล็กนิดเดียวเองก็ขีดเข้าไว้เลย จากริมกระดาษเข้ามา ขีดเข้าไว้เลย แล้วก็ตีเส้นตรง ก่อนอื่นเพื่อนๆตีเป็นเส้นปะไว้ก่อนนะจ๊ะ ตีเป็นเส้นปะเสร็จ ตีเป็นเส้นปะตั้งแต่เอวไปถึงชายกระโปรง พอตีเป็นเส้นปะเสร็จเพื่อนๆ ตรงนี้เป็นชิ้นหน้านะเพื่อน ตรงนี้เป็นชิ้นหลัง หลังจากที่เราแบ่งครึ่งกันเสร็จแล้วก็เขียนเส้นปะ คราวนี้มันมีความแตกต่างกันอยู่ตรงที่ว่าชิ้นหน้า ของตัวกับตัวผ้าถุงเนี่ยจะใหญ่กว่าชิ้นหลัง เข้ามาอีก1เซนหรือว่า 0.7 เพื่อนๆก็จุดไป จุดไปเลยจุดพอจุด เป็นแนวยาวไปแล้วก็ตีเส้นใหม่ เป็นเส้นนี้จ้ะ ความยาวตัวนี้ความยาวเนี่ยจ้ะเพื่อนๆมาถึงเอวเนี่ย สำหรับตัวนี้87 เซน พอเพื่อนๆได้ตรงนี้เสร็จ ตัวเนี้ยตัวที่ชายเนี่ย ตรงนี้เป็นชายนะจ๊ะ วัดเข้ามาเลยจ้ะที่ชาย จากเส้นที่เรา ตีใหม่แล้วให้หน้ามันใหญ่กว่าหลัง เราจะเอาเข้ามาทางด้านหลัง1เซนเพราะให้ชิ้นหน้ามันใหญ่กว่าชิ้นหลัง หลังจากนั้นก็คือเส้นจริง ตัวนี้เป็นเส้นจริงตัวนี้เป็นเส้นที่แบ่งครึ่ง เอาเข้ามาอยู่ ตีชายให้ซอฟลง ข้างละ2เซนเพื่อนๆ ขีดเข้าไว้เลย2เซน จะต่ำจะพอตีเสร็จ เพื่อนๆก็เดี๋ยวตีเส้นขึ้นมาจะต่ำกว่าสะโพกสักประมาณ โดยประมาณอยู่ที่10 เซนจ้ะเพื่อนๆ ตัวนี้เป็นเส้นสะโพก ลดลงมาประมาณ10เซนเพื่อนๆตีเส้นนี้เลย เอาวางไว้ตรง10เซนแล้วก็ไปที่ชาย ไปที่ชายเลยจ้ะ ไม้บรรทัดไปที่ชาย ก็คือตรงนี้ที่เราจะซอฟเข้ามา2เซน ทั้งสองข้างทั้งหน้าทั้งหลังเลยจ้ะ เส้นพวกนี้ไม่เอาไม่ใช้แล้วเพราะว่า ใช้ผ้าถุงจะซอฟลง ข้างละ2เซนนะเพื่อนๆพอเข้าใจนะ แล้วก็ตีขึ้นมาถึงตรง เอาลงจากเส้นสะโพกลงมาสักประมาณ10เซนแล้วตีเส้นขึ้นตรงมาเลย ข้างล่างทางล่างก็เท่ากับเสร็จ คราวนี้มาเหลือข้างบนตรงนี้เป็นเกล็ด ตรงนี้นะจ๊ะเพื่อนๆ เอาเป็นว่าง่ายๆเพื่อนๆวัดได้เท่าไรหาร3เลยจ้ะ หลังจาก ไม่ เพื่อนๆเดี๋ยวบอกตรงนี้ก่อน ตรงนี้คือ ข้างตัวของผ้าถุงก็คือตรงเอว เพื่อนๆลงมาตรงนี้จากเส้นสะโพกเล็กเนี่ยลงมาถึงสะโพกใหญ่เอาอยู่ประมาณกึ่งกลาง แล้วเพื่อนๆก็ วัดเข้ามา ข้างละ เซนครึ่ง ไม่ต้องส่งประมาณ สักประมาณเซน7ขีดหรือว่า2เซนก็ได้ถ้าเป็นคนเอวเล็กก็เอาเข้า ตีซอฟเข้ามาเยอะหน่อยถ้าเป็นคนเอวใหญ่เพื่อนๆตัวนี้ไม่ตายตัวนะเพื่อนๆเอาเข้าได้เลยแต่ว่าอย่าให้น้อยกว่า 0.5 0.5หมายถึง ถ้าอันนี้เรียนเป็นจุดเซนนะ เป็น1กระเบียด1เซน ไม่ใช่1กระเบียดเป็น1เซน 1.5 นี่ก็ 1.5 หรือ 1.7 ก็คือขึ้นอยู่กับเอวของลูกค้าด้วยถ้าเอวใหญ่เราต้องซอฟเข้ามาเล็กหน่อยถ้าเอวเล็กเราก็ซอฟเข้ามาเยอะหน่อย2เซน2เซนหรือมากกว่า2เซน เอาจ้ะเพื่อนๆจากจุดนี้ มาถึงจุดนี้ที่เราหาไว้เพื่อนๆไล่เลยจ้ะ ไม่ถ้าไม่มีไม้บรรทัดก็ไม่ต้องยุ่งยากค่อยๆไล่เลยจ้ะเพื่อนๆ คิดว่าฝึกทำเดี๋ยวมือก็อ่อนเอง หน้าตาเป็นอย่างนี้แล้วจ้ะเพื่อนๆ นี่ข้างตัวเพื่อนๆพอมองออกนะ นี่เอว นี่หน้าท้อง นี่สะโพก แล้วตรงนี้เป็นเส้นข้างสะโพกข้างตัว ทั้งชิ้นหน้าชิ้นหลัง หลังจากนั้นเพื่อนๆก็นี่ ใช้เส้นวางแล้วก็ จากเส้นนี้นะ ไม่ใช่จากเส้นนี้นะ จากเส้นที่เราขีดซอฟเข้ามาแล้ว ตีโค้งเข้ามาแล้วเพื่อนๆวัดได้เท่าไหร่ก็หาร3เลยก็ได้จ้ะ หาร3ไป ได้เท่าไหร่ก็ช่างหาร3ไป แล้วก็ขีดตรง ตรงนี้จะเลยมาประมาณ1เซน พอได้1เซน ตัวนี้ก็ตีเส้นตรงเป็นเส้นขนานไป ตัวนี้จะลงไปประมาณ 1.5 จ้ะ ลึกจาก เส้น เกล็ดนี้จะอยู่ด้านหน้าของ ทบกลางตัว จะยาวกว่าเส้นข้างตัว สองเกล็ดจะไม่เท่ากัน ด้านหลังเหมือนกัน ตรงนี้ก็ยังหาร3เหมือนเดิม ก็ทุกอย่างยังทำเหมือนเดิม 1.5 กับ 1 จ้ะ คราวนี้กระโปรง ผ้าถุงตัวเนี้ยก็สำคัญนะเพื่อนๆ นี่คือเส้นเกล็ด ที่เขียนที่ขีดเข้าไว้แล้ว เส้น เพื่อไม่ให้คลิปมันยาว นี่คือเส้นเกล็ด ถ้า ลูกค้าสะโพกใหญ่แล้วเอวเล็ก นี่คือส่วนที่ เพื่อนๆจะต้องเก็บเข้าไปก็คือเก็บเกล็ดให้ใหญ่ ใหญ่ที่นี่มีจุดยืนตรงไหน ก็ใช้ รอบเอวนะจ๊ะมาหาร รอบเอวเท่าไหร่ส่วนที่เหลือคือส่วนต่างเพื่อนๆ ใช้เอามาวางไว้แถวเนี้ยตรงนี้1ครั้ง2ครั้ง3ครั้ง4ครั้ง เพื่อนๆวางให้หมดเลย จะได้เอวที่เท่ากับพอดีของเอวลูกค้า มันไม่ใช่ว่าตรงเนี้ยจะต้องเป็นมาตรฐานว่าจะต้อง เท่านี้เท่านี้เท่านี้ทุกคนไม่เท่ากัน ถ้าเขาเอวเล็กเกล็ดก็ต้องใหญ่ ถ้าเขาเอวใหญ่เกล็ดก็ต้องเล็ก เผลอๆถ้าเอวใหญ่มากๆ เพื่อนๆก็ใช้แค่เกล็ดเดียว ซึ่งมันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ถ้าคนเอวใหญ่สะโพกเขาก็จะใหญ่ไปตามอยู่แล้ว ตัวนี้มีวัดเขาไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะ ขีดแล้วจ้ะเพื่อนๆ ขีดเลยจ้ะ เพื่อนๆใช้ความเป็นจริงของเอวนะมาตั้งแล้วก็มาทำ ถามว่าทำยังไงตั้งยังไงเพื่อนๆมีเท่าไหร่เพื่อนๆหารลงไปให้หมดเลยจ้ะ หารเพื่อสมมุติว่ามัน10 เซนเพื่อนๆก็ต้องแบ่งไป10 เซนเพื่อนๆก็เนี่ย1 2 3 4 10 หาร 4เพื่อนๆก็แบ่งเท่ากับ 2.5 4 ครั้งก็10 เซน 10 เซนจะหายไปเลยหายไปตามเนี้ยตามเนี้ย ตามเนี้ยซึ่งตรงนี้ไม่เกี่ยวนะตรงนี้เราตั้งเป็นเกณฑ์มาตรฐานอยู่แล้ว ก็ส่วนหนึ่งก็จะช่วยได้ช่วยเปิดให้ ใหญ่ให้เล็กได้ตรงเนี้ย จะช่วยได้อยู่ในระดับหนึ่ง ที่จริงแล้วก็ตรงเนี้ยจะเป็นจุดสำคัญของการเอวจะเล็กจะใหญ่ตรงนี้สำคัญมากถ้าเอวใหญ่เพื่อนๆก็จะตีเกล็ดตรงนี้ให้มันเล็กลงเพื่อให้มันมีแนวเกล็ด จะได้รูปทรงที่สวย ถ้าเอวใหญ่เพื่อนๆก็ทำเกล็ดเล็ก ถ้าเอวเล็กเพื่อนๆก็ทำเกล็ดใหญ่ แล้วตรงนี้ก็คือเท่านี้แหละไม่ต้องลงไปลึกมาก แล้วก็ตีเส้นเลย จะได้ออกมาหน้าตาอย่างเงี้ยจ้ะเพื่อนๆนี่ก็เท่ากับเสร็จแล้วนะ ขอแห้งขอกินน้ำแป๊บนึง นี่เท่ากับเสร็จแล้วนะเพื่อนๆผ้าถุงสำเร็จของจิตรลดา แต่เพื่อนๆยังมีอีกอย่างหนึ่ง ก็คือ เดี๋ยวตัดอันนี้ออกก่อน ตัดอันนี้ออกสักแป๊บหนึ่งเพื่อไม่เกะกะมาก นี่เป็นชิ้นหลังนะจ๊ะเพื่อนอ๋อลืมบอกไป เพื่อนๆชิ้นหลังนี่ทำสัญลักษณ์ของการทบผ้าไว้ด้วยจ้ะ เขียนไว้ด้วยว่าทบผ้า เพราะว่าชิ้นเราจะใส่ซิปหลังเราไม่ผ่าตรงกลาง เพื่อนๆมาดูอันนี้ก่อน แป๊บหนึ่งกลัวมากเลยกลัวคลิปยาว เพื่อนๆจับตรงนี้นะจับตรงนี้ขึ้นมาแล้วพับแบบนี้ลงไปสกอตเทปเหน็บ จับอีกเกล็ดหนึ่งเหน็บลงไปที่เกล็ดแบบนี้สกอตเทปแปะลงไป แต่งเส้นเลยจ้ะเพื่อนๆ ตรงนี้ลงไปสักประมาณ 0.5 หรือ 0.7 ตรงนี้คือกลางตัวนะจ๊ะ วิ่งขึ้นมา ที่ นี่ข้างตัวจ้ะ ตรงนี้ข้างตัว ตรงนี้กลางตัว เพื่อนๆจะเห็นขอบ ที่แต่งขอบเนี่ยจ้ะ ปกติเวลากระโปรงหรือว่า ใดๆก็ช่างถ้าเป็นผ่าหลัง เราจะต้องเก็บตรงนี้เข้าไป เก็บอย่างนี้จ้ะ แต่อันนี้เป็นผ้าตรงจ้ะ เป็นผ้าตรงของด้านหลังที่เราไม่ได้ผ่า เราก็เลยไม่เก็บ ตัดเลยจ้ะเพื่อนๆ ตัดเท่าเส้นไปเลย นี่เท่ากับได้ชิ้นหลังแล้วนะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาต่อกันที่ชิ้นหน้าเลยจ้ะ ขอตัดส่วน ที่ไม่ใช่ออกก่อน เพื่อที่จะได้ไม่ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้เห็น ภาพที่มันไม่มีกระดาษที่ไม่ใช่แล้ว ถ้าไม่งั้นมันจะดู ยาก เมื่อตอนที่ว่า ก่อนหน้าที่จะขีดแพทเทิร์นเราได้ขีดกระดาษเนี้ยเป็นกระดาษสันทบเข้าไว้ เราก็มาแบออกเลยจ้ะ อ๋อ เพื่อนๆตอนที่มันเป็นแบบนี้อยู่อ่ะ เพื่อนๆก็เอาเข็มหมุดเหน็บตรงนี้ไว้ แล้ว ก่อนหน้าที่เราจะขีดอ่ะ มันจะเป็นแบบนี้เราขีดแบบนี้แต่ตอน ความเป็นจริงเราจะต้องมีกระดาษอีกแผ่นหนึ่งพับเข้าไปก็คือกระดาษแผ่นเดียวแล้วพับเข้าไปพอขีดเสร็จเราใช้คาร์บอนวางลงไปจ้ะคาร์บอนด้านที่เป็นสีหงายขึ้นแล้วตัวนี้ วางลงไปแล้วก็กิ้ง กิ้งตามเส้นนี่แหละจ้ะกิ้งไปอย่างเงี้ย กิ้งตามเส้นที่เราขีดไว้เรียบร้อยนะกิ้ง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 ไป กิ้งไปกิ้งไปอย่างนี้ กิ้งไปตาม สะโพกตามเส้นตามเส้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ส่วนตรงนี้ไม่ต้องกิ้งเพราะว่าเราใช้ไม้บรรทัดขีดแล้ว แล้วก็ขีดกิ้งเส้นเอวออกมา เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูการที่กิ้งออกมาแล้ว หน้าตาจะเป็นอย่างนี้จ้ะ ที่ทำแบบนี้เพราะว่า เพื่อจะได้ มีเส้นแล้วก็อธิบายง่ายแล้วคลิปจะได้ไม่ยาว เพื่อนๆจ้ะ ตรงนี้แหละจ้ะที่เราขีดเข้าไว้ที่เรากิ้งเข้าไว้ที่บอกเพื่อนๆเมื่อกี้ มันเป็นเส้นที่ถูกกิ้งเข้าไว้ด้วยไอ้คาร์บอนสีเขียวนะเพื่อนๆก็พลิกขึ้นมา แล้วก็มาขีดเลยจ้ะ ขีดเลยจ้ะ ขีดเลยจ้ะ แม้กระทั่งชายก็เหมือนกันเราก็กิ้งลงมา เพราะว่าการที่เรากิ้งออกมา คือเขาจะเท่ากันนะตัวผ้าถุงเขาจะเท่ากัน ทั้งซ้ายขวามันก็จะ ไม่ใหญ่ๆเล็กๆ ขีดไป เพื่อนๆก็จะได้เห็นรูปทรง ของแพทเทิร์นขออนุญาตตัดไปก่อน จะได้เห็นรูปทรงแพทเทิร์นที่ ไม่ต้องมีกระดาษที่เป็นส่วนต่างส่วนเกิน เพื่อนๆจะเห็นแล้วนะ นี่คือชาย นี่คือชายเดี๋ยวเราจะไหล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 ไป ไหลไปไหลไป จนกระทั่งมาถึงเอว นี่จะเพื่อนๆเอว ได้เส้นสะโพก คือเป็นแพทเทิร์นชิ้นเต็มไม่เหมือนกับชิ้นหลังชิ้นหลังเป็นแพทเทิร์นครึ่งตัวแล้วเดี๋ยวเรามาทบผ้า แต่อันนี้ไม่ใช่อันนี้จะต้องใช้สูตรนี้ ก็คืออันนี้เส้นสะโพกใหญ่นี่เส้นสะโพกเล็กอันนี้เส้นเอว เดี๋ยวเรามาขีด เกล็ดกันที่เรากิ้งเข้าไว้เพื่อนๆนี่คือเกล็ดที่เรากิ้งเข้าไว้นะ นี่คือเส้นกลางตัว เพื่อนๆจ๊ะ แล้วคราวนี้มันจะมีเป็นเส้นป้ายเป็นผ้าป้ายนะ นี่เป็นแพทเทิร์นเต็มตัว ตรงนี้จะเป็นเส้นป้าย เพื่อนๆก็เดี๋ยวดูความสวยงาม เอาที่สะโพกเป็นเกณฑ์ เพราะว่าตรงนี้เขาถูกบีบให้เข้ามาแล้ว เราจะไม่เอาเป็นเกณฑ์ เราก็จะเอาจริงๆได้หมด ตรงนี้เป็นตรงเนี้ยคิดว่าอยู่ที่10 เซนกำลังสวยวัดจากเส้นสะโพกเข้ามาด้านในตัว10 ถึง 10 เซน ตรงนี้ก็ดูได้ เอาที่ความเหมาะสมสวยงามนะเพื่อนๆ ตรงเนี้ยจากที่ สะโพกเขาโค้งตรงเนี้ยเป็นเส้นเอวแล้ว โค้งสะโพกเข้ามา เราก็ยังมากำหนดได้ ตัวนี้จะอยู่ที่ ตรงไปนี่ก็9 เซน ตรงนี้ก็10 เซน แล้วเราก็ขีดไป ขีดไปเลย ขีดไปยาวๆลงไปถึงข้างล่างเลย ถ้าเพื่อนๆจะงงว่า เส้นนี้จะวิ่งตรงได้ยังไงจะไม่เฉเหรอเพื่อนๆดูตรงนี้ นี่เป็นกลางตัวของผ้าถุง เพื่อนๆก็ไม้บรรทัดวัดนี่14 เซน แล้วก็วัดไป14 เซนเพื่อหาจุด แนวตรง เพราะว่ายังไงเขาต้องทิ้งตรงเขาไม่ได้ทิ้ง เบี้ยวเบี้ยวเป๋ๆอยู่แล้วเนี่ย14 เซนเพื่อนๆก็ขีดมา เพื่อนๆพอเห็นไหมจ๊ะ นี่คือ ฝั่งหนึ่งของสะโพก แล้วก็มาตรงนี้ก็อีกฝั่งหนึ่ง แต่เส้นนี้จะเป็นเส้นที่เป็นผ้าป้าย แต่วิธีการจะป้าย ผ้าก็ต้องเกิด ขึ้นอยู่ตอนตัดผ้า แล้วก็ตอน ที่เราวางผ้าแล้วเดี๋ยวเราจะทบผ้า เข้าไปแล้วเราก็แพทเทิร์นนี่ทาบเข้าไป เดี๋ยวคลิปนี้กับการสร้างแบบ เอาไว้แค่นี้ก่อน แล้วเดี๋ยวคลิปมันยาวเกินไป ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ อ๋อเพื่อนๆ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ยังไม่ได้จับเก็บจ้ะ จับเข้าไป จับเข้าไป ตรงนี้ไม่ใช่อะไรมากมาย เราก็แค่จะแต่งเส้นแค่นั้นเองจ้ะ เพื่อนๆยกอีกเส้นนึงไปปะกับอีกเส้นนึง ปะแบบนี้จ้ะ ระหว่างที่ปะเนี่ย เพื่อนๆสามารถเช็ครอบเอวได้นะ เช็คเส้นเนี้ย ว่าเพื่อนๆมีลูกค้ารอบเอวเท่าไหร่ เพื่อนๆก็เช็คจากชิ้นหลัง แล้วก็มาเช็คจากจุดนี้ไปถึงจุดนี้ แล้วก็เอามาบวกกัน เอามารวมกัน เอาจากตัวเลขมารวมกันแล้วได้เท่าไหร่ ได้ตรงไหม จริงๆมันก็ไม่ได้ตรง 100% มันก็ขึ้นอยู่ที่หน้างานตอนที่เราเย็บด้วย ตรงนั้นน่ะเวลาเพื่อนๆเย็บอะจะไปจัด ระบบระเบียบของการเป็นรอบเอวได้ดีกว่า เพราะตรงนี้ก็แค่เป็นแนวๆไปก่อน เอวที่จริงอะเอวอะเขาจะต่ำๆลงมา เขาไม่ได้เป็นแนวตรงซะทีเดียวนะ ก็นี่แหละจ้ะ มันจะออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้ มันจะออกมาเป็นแบบ เหมือนจะโค้งๆอ่ะ มันถึงจะใช่ แต่ถ้าเป็นแนวตรงอย่างเงี้ย พอเราใส่ไปสองฝากข้างก็จะทิ้งลงไป ซึ่งจะไม่ได้ทรงไม่สวย ยังไงคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวเวลาวางผ้า ตัดผ้าหรือว่าช่วงหนึ่งจะเย็บ เดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูใหม่ เพื่อนๆถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า